สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็อาจจะมาช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่งเลิกงานนะผมเลิกงานห้าโมงเย็นนะครับแล้วอีเวนต์มันมาตั้งแต่บ่ายสองเนาะจริงๆเข้าไปดูอีเวนต์แล้วแหละนะเห็น น่าจะเห็นโปรไฟล์เนาะผมก็ได้ซื้อกรอบโปรไฟล์ใหม่นะครับ ก็เข้าไปดูอีเวนต์แล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะทำคลิปนะครับเพราะว่ายังไม่เลิกงานนะอ่ะพอเลิกงานปุ๊บก็รีบมาอัดคลิปเลยเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับอย่างที่ เห็นกันเนาะในหน้าปกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับว่ามีตัวละครใหม่เข้ามานะครับซึ่งเป็นตัวละครประจำเดือนกุมภานะ ก็คือเป็นตัวละครประจำวาเลนไทน์นั่นแหละนะครับคือทุกๆปีเนาะของเดือนกุมภาหรือว่าเทศกาลวาเลนไทน์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีตัวละครมาใหม่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีจี้วาเลนไทน์อะไรก็แล้วแต่ซึ่ง มันมี spoil มาแล้วนะครับว่ามีจี้อะไรบ้างแต่ ผมเดี๋ยวผมบอกแล้วกันเนาะท้ายคลิปแล้วกันว่ามีจี้อะไรบ้างนะเท่าเท่าเท่าที่เห็นคร่าวๆนะครับเพราะว่า จี เอ็ม จี เอ็ม รีบลบออกก่อนนะแต่ว่าแคปทันนะครับความเร็วเป็นของปีศาจไง โอเคนะครับอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ การ์ดตัวละครก็คือมาการ์ดเดี่ยวๆเลยนะครับมาทั้งตำนาน costume มาทั้งแบบ pick up มาทั้งแบบสุ่มสองร้อยมาทั้ง สามารถใช้เพชรเนี่ยปิดทั้งตำนานปิดทั้ง costume ได้นะเพื่อนและอีกอย่างหนึ่งคือ เอา costume มาลดราคาเพื่อล่อให้ทุกคนทำด้วยนะ ลดราคายังไงคือเขาแจก บัตรลดราคา costume มาไงเพื่อนๆคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะผมก็รับไปแล้วนะครับคือถ้าใครรับไปแล้วอ่ะมันจะมาเด้งขึ้นที่ร้านค้าลึกลับนะครับอ่านี่เลย คือจากเจ็ดสองเก้านะแล้วมันเหลือหนึ่งเจ็ดเก้าเพื่อนๆ คือมันล่อไหม คือเอาง่ายๆคือถ้าคุณซื้อ costume ไปเนี่ย คือคุณก็ต้องอยากมีตัวละครไหมมันถึงจะใส่ costume ได้ใช่ไหมอันนี้คือแบบการตลาดเวอร์เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะใครที่มีเพชร เดี๋ยวฟังผมอธิบายก่อนแล้วกันเนาะว่าควรทำหรือไม่ควรทำยังไงนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตพาไปดูอีเวนต์กันก่อนนะครับว่า น้องชื่ออะไรหรือว่าตัวละครเนี่ยความสามารถเป็นยังไงบ้างนะโอเคนะครับ มาหน้านี้เลยแล้วกันนะครับก็คือเป็นตัวละคร แห่งเทศกาลวาเลนไทน์นะชื่อว่า อะไรนะวองก้าวองก้าสักอย่างนะ <laughs> น้องชื่อว่าอะไรวะ เอ่อ ลิลลี่ลองก้านะไม่ใช่วองก้านะเพื่อนนะ <laughs> คือถ้าใครเคยไปดู ภาพยนตร์นะครับเรื่องวองก้านะนะครับ ก็จะชอบเรียกน้องติดปากว่าวองก้าเลยนะเพราะว่าในเรื่องวองก้ามันเกี่ยวกับการทำขนมหรือช็อกโกแลตนั่นเองนะ คือมาในรอบนี้ก็คือเป็นการทำช็อกโกแลตเหมือนกันนะเพื่อนแต่น้องชื่อว่าลิลลี่ลองก้านะอาจจะเป็นน้องสาวของวิลลี่วองก้าก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ปะ โอเคครับ ก็หลักๆนะครับ skill ตัวละครเนี่ยเป็น skill เก่าทั้งหมดแหละเพื่อนๆนะครับ แค่เขาเอามายำ skill เนาะอารมณ์เหมือนอ่าซินดี้นะครับ อารมณ์เหมือนซินดี้เลยนะถามว่าน้องเก่งไหมคือเก่งนะครับ ถามว่าโหดไหมโหด แต่ ถามว่าเล่นได้นานไหมก็ก็ไม่นะครับ เหมือนซินดี้แหละนะครับ อารมณ์เหมือนซินดี้เลยนะ ความสามารถของน้องนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูคร่าวๆแล้วก็ไปแบบเร็วๆแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นความสามารถที่เดิมๆอ่ะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ อันแรกนะ ก็คือเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เหมือนเอลีนนะ เหมือนเอลีนเลยนะครับ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพื่อนๆเริ่ม turn นะครับ แปดช่องนะ แล้วก็ใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกพื้นที่ ของฉันนะครับ ก็คือได้เงินคืนหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ แล้วก็และโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นำสิ่งติดตั้ง และ สิ่งติดตั้งและอัญเชิญภายในแถวออก ก็ ง่ายๆเลยถ้าเราไปตกเมืองตัวเองนะครับ เราจะได้เงินคืนแล้วก็ ลบสิ่งติดตั้งออก คือเราไม่ต้องทอยผ่านนะ ก็แค่ ไปตกเมืองของเรานะครับ มันก็จะ ถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดเนี่ยนะครับ มันก็จะเอาสิ่งติดตั้งภายในแถวออกหมดเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ดีสำหรับ เอาไปหลายคนบอกว่าเอาไปแก้ทางเอลีนเนาะ เพราะว่าเอลีนมันมีอัญเชิญไง ก็คือพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ ก็เอาไปแก้ทางได้ แต่นะเพื่อนๆ แต่ตัวเนี้ยไม่มีป้องกันการขโมย marble นะครับ ถึงแม้ว่าจะลบสิ่งติดตั้งเอลีนได้ แต่เอลีนสามารถโจมตีโดยการดูด เนาะ ทั้งดูดทั้งเชิญอะไรเงี้ยนะครับ คือแมงกะพรุนมันไม่ได้เป็นความสามารถที่แบบว่า การโจมตีอันเดียวของเอลีนไง มันมันโจมตีได้หลายรูปแบบอะเพื่อนๆนะครับ อืม อันนี้คือพูดให้ฟังนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อภายในแถวนะครับ อันนี้คือมัน combo กันเลยนะเพื่อน ภายในแถวก็จะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกด้วยนะครับ ก็คือ skill เดียวอะนะ ก็ สามความสามารถไปเลยนะ คือนำสิ่งติดตั้งออกปุ๊บนะครับ แล้วก็ได้รับเงินคืนนะครับ พอได้รับเงินคืนเสร็จก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะสาบนะ อืม ก็อารมณ์เหมือนกับ ไกรทองป้าที่กระโดดไปสาบอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการเคลื่อนย้ายเริ่ม turn ไง เราก็เคลื่อนย้ายไปแล้วก็ ถ้าอยู่ในแถวก็อาจจะสาบได้อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ skill ที่สองนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ สุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามนะครับ จ่าย marble เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็สุ่มเรียกฝ่ายตรงข้าม แล้วก็กักขังฟองสบู่ ก็เป็นบัตรเชิญปาร์ตี้อ่ะเพื่อนๆนะครับ อืม เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็คือความสามารถเดิมๆ แต่ว่าเอามายำ skill ใส่ในตัวละครนะ ตก landmark ของฉันนะครับ หรือก่อสร้างโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็ง อ่ะ พื้นที่น้ำแข็งนะครับ มันเหมือนตัวอะไรวะที่เพิ่งเข้ามา เออ แล้วก็มีพื้นที่น้ำแข็งเหมือนตัว จำไม่ได้ แต่ถ้าพูดไปเพื่อนๆน่าจะ get แหละนะครับ พื้นที่น้ำแข็งข้างๆอ่ะเวลาเราสร้าง landmark ป่ะมันก็จะ เพิ่มพื้นที่น้ำแข็งอีตรงนั้นอ่ะ ถ้าเราไปตกก็สร้าง landmark อะไรอย่างนี้นะ เออประมาณนี้มันก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นยากเพราะว่าเวลาฝ่ายตรงข้ามไปตกเนาะมันก็ skill ไม่แสดงผล ประมาณนี้ครับ เอ่อแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าผ่านทาง สองร้อย ก็ เมืองแพงนะครับ แค่นี้เลย แค่นี้นะครับ แต่น้องเก่งเพราะอะไรนะครับ น้องเก่งเพราะ costume เพื่อน costume ทำอะไรได้ costume ก็ เหมือนเอลลีนนะครับ ก็คือเป็น จัดโอลิมปิก แล้วก็ดูดสี่ช่องหน้าหลังนะครับ อ่า อันนี้คือ costume นะ แล้วน้องเก่งจากอะไรอีกนะครับ น้องเก่งจาก จี้เพื่อนๆ คือมันมีจี้ลิงก์เว้ยตัวเนี้ย ซึ่งมันจะหมดตังค์เยอะมาก เขาถึงเอา costume มาลดให้เราไงนะ พอเอา costume มาลดใช่ไหม แต่มันไปเพิ่มอะไร มันไปเพิ่มจี้นะ อืม คือมันไปเพิ่มจี้นะ เนี่ยจี้ในราคา สามร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เป็นจี้ลิงก์ ความสามารถของจี้นะ ดีมากนะครับ มีโล่ซูเปอร์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จลูกซูเปอร์ สองขั้น ไม่แสดงผลบวกเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยัง ตำแหน่งที่ยืนก็คือมีสร้าง land แล้วก็ เมืองคูณด้วยนะครับ เมืองคูณเท่าไหร่ เมืองคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ คือมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเก่งได้ก็ต้อง หนึ่ง มีคอร์ส สอง มีจี้ลิงก์นะครับ คอร์สอ่ะ โอเค คอร์ส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บวกจี้ลิงก์อีกเท่าไหร่ สามสี่เก้า นะครับ ก็รวมๆแล้ว เป็นเท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อย ไม่ใช่ สี่ร้อยดิ ห้าร้อย อ่า ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะ อันนี้คือถ้า ได้ราคาส่วนลดจาก costume นะ อ่ะ ก็ ยังไม่รวมตำนานนะเพื่อนๆนะ ถ้าบางคนเนี่ยปิดแค่ อีโว มาต้องไปเติมตำนานอีกนะครับ หรือถ้าใครแบบปิดตำนานเลยอย่างเงี้ยก็โอเค จ่ายเพิ่มอีก ห้าร้อย นะครับ ก็จะได้จี้ลิงก์หนึ่ง แล้วก็ได้เอ่อ costume ที่มันลดราคาให้เนาะ อืม อ่า อันนี้ก็คือความสามารถของน้อง โดยส่วนตัวนะเพื่อนๆ ผมอ่ะ คือผมลังเลอยู่นานพอสมควรนะครับ เพราะว่า e costume เนี่ยนะ มัน มันมีเวลาจำกัดด้วย ก็คือมันจะหมดเวลา หกโมงเย็นนะครับ เนี่ย เหลือเวลาอีกประมาณ สี่สิบ นาที คือมันจะหมด หกโมงเย็นไง ผมก็เลยแบบ อ่ะ โอเค จะทำยังไงดี คือเพชรผมประมาณ หมื่นสี่พัน เนาะ แต่ก็มีเพชรที่เก็บอยู่ แล้วก็ไหนจะจาก อ่า อะไรนะ เนี่ยนะครับ จากพวกนี้อีกนะ ก็เยอะอยู่ ก็น่าจะได้ประมาณ สองหมื่น นะครับ ก็คิดว่าน่าจะปิดได้ เพราะว่าระยะเวลาอีเวนต์มันนานนะครับ คือถึงอาทิตย์หน้านะครับ อ่า ก็ถึงวัน วันพฤหัสหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ไม่จำเป็น นะครับ บีบมือได้ให้บีบรอเดท ถึงแม้ว่าน้องจะเล่นได้ในระยะเวลา buff คือในระยะระยะเวลาสองอาทิตย์เนี่ยอ่ะมันเก่งแหละนะครับ <coughs> มันสามารถเอาไปตบตัวละครไก่ได้ สู้เอลีนถามว่า ชนะขาดไหมก็ไม่นะครับ ชนะเอลีนได้ไม่ขาดนะเพื่อนๆนะลบสิ่งติดตั้งก็จริงแต่เอลีนเขาก็ยังเก่งเหมือนเดิมอ่ะเออ อ่ะประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมยังมองว่า น้องน้องเก่งแหละนะครับอารมณ์เหมือนซินดี้เลยมาแรกๆแม่งเก่งว่ะกระโดดสาบสาบเสร็จเลือดไหลใช่ไหมตอนนั้นแต่ตอนนี้คือ skill มัน combo ไปหมดเลยนะครับ แต่ถามว่าผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีตัวละครดีๆเล่นสักตัวเนี่ยอยากได้ตัวละครดีๆโมเดลสวยๆ ก็แนะนำเพราะว่าตัวละครน้องอะโมเดลสวยจริงนะครับผมยังชอบเลยนะ คือโมเดลน้องสวยมากนะ เนี่ย อารมณ์เหมือนตอนซินดี้มาปะเหมือนซินดี้อะนะครับเหมือนกันเลยนะครับสวยนะครับ costume แม่งยิ่งสวยนะ เออ costume แม่งโคตรสวยอะเพื่อน ผมจะบอกว่า costume น้องอะ สวยนะครับเป็นชุดแต่งงานนะครับอืมเนี่ยเห็นปะ สวยเลยนะครับ ใครที่ชอบแบบตัวละครน่ารักน่ารักโจมตีโหดๆ แต่ป้องกันอะ คือมันจะมีแค่ จากโล่ซูเปอร์แต่ต้องเติมนะครับแล้วก็มีป้องกันการเคลื่อนย้ายจาก <coughs> ขออภัยครับ จากหมวก อ่าจากหมวกแค่นั้นนะครับเนาะไม่มีป้องกันการขโมยมาเบิลอะไรเลยคือป้องกันใหม่ๆไม่มีนะครับ มีความสามารถลบ อันเนี้ยลบอะไรนะ ลบเสียงติดตั้งอันนี้ก็ไม่ได้เป็นความสามารถใหม่เลยนะครับเป็น costume ของ ตัวซินดี้เองนั่นแหละนะครับนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตามหากันดีกว่าวิธีการตามหาน้องนะครับก็วิธีการตามหาแบบง่ายๆนะ โดยการ สุ่มนะครับอ่ะสุ่มอะไร ก็สุ่มแพ็ค สองร้อยนะครับ เอาไหนล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนแพ็คสุ่มอยู่ไหน เฮ้ย เอ๊ะ แพ็คสุ่มแพ็คสุ่มเฮ้ย อยู่ไหนวะ อืมอืมอ๋ออยู่นี่ เป็นการสุ่มแบบ Pick Up นะครับ คือมีให้เลือกสองแบบเนาะ ใครจะทำ Pick Up เนี่ย มันการันตีปิดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น อันนี้คือ Evo นะครับ ปิดปิดอยู่ที่ สามหมื่น คือคุณมีเพชร สามหมื่น แน่นอนว่าคุณปิดแน่ๆ สามหมื่น นะครับ แต่ถ้าคุณอยากปิดตำนานเนี่ย ก็เพิ่มไปอีกนะครับ ประมาณ สี่หมื่น อันนี้คือปิดชัวร์ๆนะครับ แต่ถามว่าปิดน้อยกว่านี้ได้ไหมได้นะครับ แต่ถ้าปิดชัวร์เนี่ยประมาณ สามหมื่น นะ ส่วนใครที่ไม่อยากเสี่ยงดวงอ่ะ เอ้ย ไม่อยากแบบว่าอยากเสี่ยงดวง อยากแบบเผื่อปิดน้อยกว่า สามหมื่น ก็มาสุ่มแบบแพ็คสองร้อยได้นะครับ คือสองรูปแบบการสุ่มเนี่ยมันสามารถ เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีเวนต์นะ นี่นะครับ คือถ้าเราแบบอยู่ดีๆไปสุ่มแพ็คสองร้อยแล้วแบบ เฮ้ย รู้สึกว่ามันยากว่ะแพ็คสองร้อยแม่งออกยากเลยว่ะขาดอีกตั้งเยอะนะครับ เราก็มาเอาวัตถุดิบแพ็คสองร้อยเนี่ยมาเปลี่ยนเป็น การ์ด แบบ Pick Up S นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับอ่ะมาดู Pick Up นะครับ S ต้องใช้ ห้า S นะครับ ถึงจะได้ Evo นะ ส่วน ตำนานนะครับต้องใช้ แปด S เนาะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นสุ่มแบบธรรมดาล่ะ ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ นี่เลยวัตถุดิบ S ถ้าเป็นตำนานนะ ต้องใช้อย่างละ แปด ชิ้นนะเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเป็น Evo นี่ใช้อย่างละ ห้า นะ อืม เนี่ยเราก็มาสุ่มหา A บวกนะครับ เอา A บวกมาเปิดหา S ในนี้นะ บางคนเขาก็บอกว่าปิดไม่ถึง สองหมื่น นะ แบบ สองร้อย นะครับ เออ ก็ แล้วแต่ดวงใครดวงมันด้วยนะ ส่วนตัวผมมองว่าอีเวนต์นี้นะครับ ก็ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ซึ่งถามว่าตัวละครน้องเนี่ยเหมาะสมกับราคาไหม มันเหมาะสมนะครับ เพราะว่าคือถามว่าตัวละครน้องเนี่ย เอาไปเปรียบเทียบกับตัวละคร top เซิร์ฟหรือว่าตัวละครประจำเดือนอย่าง เอลลีนนะครับ อย่างผีเสื้อสมุทร อย่างฮิลด้าอย่างเงี้ย มันเอาไปเปรียบเทียบไม่ได้ เพราะพวกนั้นมันเป็นตัวละคร อ่าถามว่าเป็นตัวละครประจำ patch เลยนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นแค่ตัวละครประจำเทศกาลนะ มันจะอารมณ์แบบ feel เหมือนซินดี้ feel เหมือนโทพาสซัมเมอร์อะไรเงี้ย ถามว่าเก่งไหม เก่งกว่าตัวละครที่เป็นย้อมสี เนาะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่ถ้ามีเพชรแนะนำไหม อ่า ก็แนะนำ แต่จี้ต้องครบด้วยนะเพื่อนนะ ตัวเนี้ยถ้าไม่มีจี้ลิงก์ ถ้าไม่เติมอ่ะเล่นยากนะครับ แค่นั้นเลย แต่ถ้าคุณคิดว่าอ่ะคุณมีจี้พร้อม คุณมีงบที่จะเติมจี้แล้วก็คอร์ส คุณทำเลย มันเก่ง ระหว่างที่จะรอตัว ประจำ patch หน้าเข้าเนี่ยนะครับ ก็เล่นไปพลางๆ เพราะว่ากว่าเดทจะเข้าผมคิดว่าเดทน่าจะเข้าประมาณมีนา มีนาก็ไม่ได้เชิงต้นเดือนด้วยนะครับ อาจจะเป็นแบบปลายๆนะ เพราะฉะนั้น ถ้าทำเล่นก่อนมันก็ ก็มีตัวละครเล่นก่อนนะครับ มี buff สองอาทิตย์เล่น จริงๆผมเล่นแป๊บเดียวผมก็เบื่อแล้วนะ อย่างปิดเอลีนมาเนี่ย บางทีเล่น จนเบื่อนะครับ ไม่ได้ปิด มาเพื่อแบบว่าอันนี้เลย ปิดมาเพื่อแบบตัวละครแบบเราชอบ ผมอะเป็นคนชอบสายโอลิมปิก แต่ตัวเนี้ยยังมองว่า น้องยัง ไม่ใช่แนวผมนะครับ เออ ไม่ใช่แนวผม ผมเป็นคนชอบตัวละครที่มีโอลิมปิกมากนะครับ ผมบอกงี้เลย แต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวแค่นั้นเอง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เพชรผมเท่านี้ผมสามารถปิดได้ ผมผมเชื่อนะครับ เกต้าเพชรหมื่นกว่าผมยังปิดได้เลยนะ ใช้เงินแก้ปัญหานะครับ เอาจริงใส่ไกอาในโปรไฟล์นี้ก็แอบสวยอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆ แบบ feel เหมือนเจ้าสาวนะครับเนาะ โอเคนะครับ ร้านค้า flash sale ก็นี่แหละนะครับ มีการันตีเพชรมาให้ด้วย หนึ่งพัน นะครับ ในราคา สองร้อย กว่าบาทเลยนะ แล้วก็มีแพ็คตัวละครสุด ฮิตนะครับ สามแพ็คนะ แล้วก็มีลูกบาศก์ด้วย ก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันหน่อยเลยกว่านะครับ ว่ามีอะไรมาขายบ้างเนาะ ร้านค้าตรงนี้นะครับ อันนี้เพิ่งอัปเดตเข้ามานะ เป็นกล่องของขวัญ แสนหวานของลิลลี่ลองก้านะครับ ก็ในนี้ก็น่าจะมีออฟ มีเพชรอะไรอย่างนี้นะครับ ในราคา หกสิบเก้า แหละนะครับ เนี่ย หกสิบเก้า เนาะ พวกนี้ก็จะเป็น ใช้เงินแก้ปัญหานะครับ เป็นแพ็คต่างๆนะ อ่า พวกนี้เป็นแพ็คใช้เงินแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ไม่ปิดก็เอาเงินสุ่มได้นะ เนี่ยนะครับ เป็นจี้ลิงก์นะครับ ในราคา สามสี่เก้า costume คอร์สพร้อมอัญมณีนะครับ แปดเก้าเก้า อันนี้ เจ็ดสองเก้า นะ ผมว่าถ้าจะถ้าใครเด้งขึ้นในร้านค้า flash sale นะครับ เออไม่ใช่ flash sale ลึกลับก็ไปซื้อตัวนั้นดีกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มีที่ไหนอะลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะ เออ หรือว่าใครอยากจะซื้อคอร์สเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับนะ เผื่อน้องมาเลหลังแล้วค่อยแบบ เป็นสายสะสมไงนะครับ เผื่อน้องมาเลหลังในลูกอมดาว หรือว่าในกิจกรรมที่มันง่ายกว่านี้นะครับ ค่อยไปทำแล้วค่อยใส่คอร์สให้น้องนี้ก็ได้นะ แต่ใครอยากเล่นเลยก็สุ่มไปเลยครับ ง่ายๆนะ อ่านี่ก็จะเป็นแพ็กเกจนะครับ การ์ดตัวละครสุดฮิต อ่าอันนี้ก็สุ่มเอานะ หกสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ มีอลีน มีผีเสื้อสมุทรนะ แล้วก็มี แบ็กวินเทอร์นะครับ อ่าหน้านี้ก็ ไม่มีอะไรนะ เฟรม แต่ว่าเขามีเฟรมใหม่มาขายนะ อืม ผมปิดไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้ามันโซเอาแล้วมันจะยังอยู่ปะ อ่า ตรงนี้ไง เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็น กรอบโปรไฟล์นะครับ เป็นกรอบโปรไฟล์ใหม่ รวมๆแล้วอีเวนต์นี้ก็ ยังมองว่า เฉยๆนะครับ ด้วยความที่ผมมีตัวละครที่ น่าเล่นอยู่แล้วไงผมก็เลยมองว่าอีเวนต์นี้มันเฉยๆนะครับแต่ถ้าคนที่ยังไม่มีตัวละครดีๆเล่นสักตัวเนี่ยก็แนะนำนะและคอมเมนต์เลยนะครับแต่ถ้าคนที่มีเอลลินอยู่แล้วไม่ต้องทำครับมีฮิลด้าอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำเพราะว่าตัวนี้มันแพ้ทางฮิลด้านะผมจะบอกให้นะครับ ผมลองเอาฮิลด้าไปเล่นนะครับเจอตัวเนี้ยแทบจะไม่ชนะเลยนะครับ มันดูดเข้าไปฮิลด้าก็ซื้อนะครับนะเพราะฮิลด้าไม่ได้มีอะไรเป็นสิ่งติดตั้งที่ให้เขาลบไง เพราะฉะนั้นอี skill สิ่งติดตั้งก็ไม่ได้จำเป็นฮิลด้าเขาก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะ อย่างที่บอกต้นคลิปเนาะว่ามี spoil จี้นะครับ ที่เห็นนะครับที่เห็นคร่าวๆนะคือบางทีผมผมมองไม่ออกว่า อีจี้เนี้ยนะครับคือมันเปลี่ยน มันเปลี่ยน skin ไงนะครับเท่าที่เห็นนะครับมีหนึ่งเลยเป็น เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับสองเป็นบัตรเชิญกุหลาบต้องสาป สามเป็นหมวก Discharge นะครับ Discharge นี่แม่งมาเกือบทุกเทศกาลนะครับ สี่เป็น น่าน่าจะเป็น หุ่นไล่กานะครับเป็นทอยหน้าหลังนะครับหุ่นไล่กา ทอยหน้าหลังแล้วก็สาบนะครับ มันมีห้าจี้ใหม่นะครับ อีกหนึ่งจี้ เดี๋ยวขอคิดก่อน เอ่ออีกหนึ่งจี้ไม่แน่ใจเพื่อนๆ เออไม่แน่ใจนะครับน่าจะ น่าจะนะ น่าจะเป็นอ๋อคิดออกแล้วนะครับเป็น เอ่อเป็นแป้นนะครับเป็นแป้นนิรเทศนะครับอ่ามีห้าจี้นะครับ มีแป้นนิรเทศนะครับมีเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศ มี บัตรเชิญกุหลาบต้องสาปนะครับ อ่าแล้วก็มีหมวกดิชาร์จไทเทเนียมนะครับอีกหนึ่งจี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่ารูปมันเป็นเหมือนเหมือนหุ่นนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น เอ่อ หุ่นไล่กานะครับน่าจะเป็นโดรนบริการหุ่นไล่กาหรือไม่ก็อาจจะเป็น เอ่อทอยหน้าหลังแล้วก็สาบอ่ะ อืมประมาณนี้นะครับใครที่อยากข้ามอีเวนต์การ์ดก็รออีเวนต์จี้วันจันทร์นะครับเดี๋ยวจี้มาแน่ผมก็ ดูก่อนนะว่ามีตัวเอ่อมีจี้อะไรมารีหลังหรือเปล่านะครับนะ ส่วนจี้ที่เข้ามาใหม่ผมมองว่าผมมีหมดแหละนะครับเดี๋ยวดูเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับเปอร์เซ็นต์ dark นี่ผมก็อาจจะทำ หมวกที่ชาร์จอยู่นะครับเพราะว่า skin น่ารักมากเป็นวาเลนไทน์หวาน sweet มากนะครับโอเคนะครับ อีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไม่ได้ทำอีเวนต์แต่อย่างใดเนาะแค่มารีวิวเดี๋ยวเราไปเจอกันในอีเวนต์สุ่มจี้นะครับ อาจจะสุ่มนะเพื่อนๆนะคือ ชัวร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่เห็นนะว่ามีจี้อะไรมาบ้างแล้วก็จี้ที่เขา spoil มา มันจะมาจริงหรือเปล่านะครับแต่ก็น่าจะมาจริงแหละ แต่ถ้าจะมาจริงๆอ่ะคือพวกนั้นผมมีหมดแล้วไง เออ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามันอาจจะมีเลหลังจี้อื่นมาด้วยนะครับในเทศกาลวาเลนไทน์เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบิร์ดคุงนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้บินน้อยๆนะครับบ๊ายบายครับ